ไม่ค่อยจะติด ฮัลโหลฮัลโหล ป่ะ เพื่อนไม่มา เพื่อนหายอีกแล้ว หิวน้ำเฉยเบย โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Scrap Mechanic <laughs> เพื่อนผมก็ยังไม่มาอีกตามเคยครับ เราทำอะไรดีครับ ผมยังทำ ผมยังทำแปลงผักไม่เสร็จเลย แปลงผักของพวกเรา เป็นยังไงล่ะครับ แปลงผักของผม เอ่อ ผมต้องการเหล็กครับ เหล็กผมอยู่ไหนครับ นี่ ผมต้องการเหล็กมาทำโมแปลงผัก ทำไมแปลงผักเรามืดจัง ขอไฟส่องมาตรงนี้หน่อยได้ไหม ต้องทำอะไรต่อครับ ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปก็คือ ยิงเมล็ดใช่ไหม ยิงเมล็ด ว่าแต่เราจะทำยังไงครับ ทำยังไงให้สวยดีกว่า เอ่อ ถ้าเรายาวมาตรงนี้ นี่ยาวมา ปั๊บ ร่องกลางนี้ไปทำอะไร ฮึ เอาไปทำอะไรเอ่ย อ่ะ เอาลงไป แล้วก็ต่อออกมา โอเค แล้วเราก็จะต่อมา ซึบ นี่เลย นี่เลยที่ดีที่สุด ทำแบบ ร่องกลาง แล้วก็ยาวลงไปข้างล่าง เหมือนฝั่งเมื่อกี้นี้ แฟบ แฟบ นี่เลย แล้วยังไงต่อ แท่นวางอ่ะ แท่นวางเพื่อความสวยงาม แท่นวางเพื่อความสวยงาม วางยังไง วางงี้ป่ะ ในเฮ่เหมือนข้างหน้าไง ทำให้เหมือนข้างหน้า แต่ไม่ใช่ขยับไม่ได้นะ กลายเป็นขยับไม่ได้นะ อ่า ไหนกดสวิตช์ดูดิ เฮ้ย ขยับได้อยู่ อ้าว อ้าว ติด ติดอันนี้ครับ ทำไงไม่ให้ติดครับ ชี้มานี้ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้สิ โอเค แล้วก็สวิตช์ดู แป๊บ นี่เลย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับ อ้าว ทำไมอันนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ เกินเกิน ทำเกิน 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 <laughs> ทำเกิน นี่ทั้งแค่นี้พอ เอ๊ะ ล่วงอีก ล่วงอีก ซึม ขึ้นไป ขึ้นไป นี่ ยิงไป แล้วก็ยิงไป แล้วก็สวิตช์แวบ โอ้โห สวยงาม แวบ ชึม สวยงาม ขอบอกว่าสวยงาม ถ้ามันไม่มีตรงนี้มันจะสวยมากเลย หรือเป็นเชื่อมตรงนี้มาแทน เออนะ เชื่อมตรงนี้มาแทนนะ แป๊บแป๊บอย่างเงี้ย แล้วเอาอันนี้ออก ฟับ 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 นี่อย่างนี้สวยกว่านะ ซึม ตึม ซึม เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เว้นช่องไฟ เว้นช่องไฟ แล้วเราก็เอารังนี้ จะติดหัวอันนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เลย ไม่ได้ดิ เออนะ ไว้ตรงกลางไม่ได้ เพราะมันจะติดหัวอันนี้ เอาไงดีวะ ถ้าติดอันนี้แทน ดีไหมอันนี้ แป๊บ อันนี้ออก ปั๊บ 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 ดีไหมเอ่ย <coughs> ตอนแรกก็สวยอะ ตอนนี้ไม่สวยละ ตอนแรกก็สวย ตอนนี้จะไม่สวยเอา ไหน กดสวิตช์ดู ซึม ซึม ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เอ่อ ต้องทำเพิ่มนะ ทำยิงน้ำ ต่อไปต้องยิงน้ำ ว่าแต่ยิงน้ำเราจะทำเป็นอะไรดี เราทำเป็นอะไรดีครับ ยิงน้ำเนี่ย รู้สึกที่ไม่พอเนี่ย ต้องขยายเพิ่มเนี่ย เราต้องขยายออกมาอีกนะเนี่ย งานเข้า เอ่อ ผมต้องการหิน ผมต้องการหินสวยงามเพิ่มครับ เดินไปหาหินก่อนดีกว่า มีหรือ อ้อ แหลก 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 เพื่อนหายไปไหนละนี่ มา เอาหินมา เดี๋ยวที่จริงเราก็ต้องใช้เหล็กเพิ่มนะ ป่ะ ระหว่างนี้ โมให้สวยงาม เราต้องใช้เครื่องไอ้นี่อีกเยอะอีกนะ ซึบ ต่อมา ต่อออกมา เราพื้นที่ เราใช้พื้นที่เยอะมาก ขอบอก เออ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ต้องต่อด้วยเหรอ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องต่อเลยนะตรงนี้ มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ แต่ตรงนี้ได้ใช้เนี่ยตรงนี้ ต่อยาวมา โอเค ต่อยาวมา ขึ้นมา ยังไม่รู้เลย ว่าต้องใช้เยอะแค่ไหน ทำให้มันแบบว่า สวยงามไว้ก่อน นี่ กั้นไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยรื้อออก กั้นไว้ก่อน กั้นไว้ก่อน เฮ้ย กั้นไว้ อ่ะ โอเค แล้วเราก็จะต่อเพิ่ม เราจะติดที่ยิงน้ำ ที่ยิงน้ำนั้น ที่ยิงน้ำนั้น จะวางยังไงดี เอ่อ ถ้าผมใช้ตรงกลางใช่ไหม โอเค เราทำอันนี้ออกมา อันนี้ออกมาก่อน เท่าไหร่ กี่บล็อกนับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่งสองสาม นี่ แล้วเราก็ เราก็ทำงี้ อ่ะ ทำงี้มา ให้เหมือนกันแรก อ่ะ พอเหมือนกับอันแรกแล้วใช่ไหม มาทำปีก แป๊บ ทำปีก ทำปีก เรียกปีก แป๊บ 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 มา แล้วก็ขาดอะไรวะ ขาดอะไรวะ ขาด ขาดตรงนี้ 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 ซึม ซึม เฮ้ย ลืมวางฐานนี่นะ เออ ลืมทำฐานนี่ โอ้ เราต้องทำฐานก่อน ลืมไปได้ยังไง แล้วเราจะเริ่มยังไงเนี่ย ในเมื่อเราวางไปแล้ว อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ ฟึ่ม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อย่างนี้ โอเค ถูกไหม เดี๋ยวกลายเป็นติด ถ้างั้นงานเข้า เลื่อนไปก่อน เลื่อนไปก่อน กดสวิตช์ กดอันไหนวะ นี้ นั่นไง ติดอะไร อ๋อ ติดอันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน วาง วางอันนี้ก่อน วางอันนี้ก่อน แหม ใจร้อนจริงเชียว ลงมา แป๊บ เดี๋ยวทำล้อ เดี๋ยวเอาล้อมาวาง แล้วก็เอาตรงนี้ออก ปั๊บ โอเค สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง โป๊ะ แล้วก็โป๊ะ แล้วก็ลากมา เดี๋ยวก่อน ไปก่อน ซื้อ ลากไปเสร็จใช่ไหม เราก็วาง เอ วางไงวะ วางไงวะ จริงเราจะทำแค่วางน้ำนะ ผมทำผิดหรือเปล่า ใช่ใช่ ผมทำผิด ใช่หรือไม่ เออ ไม่ผิด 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 ผิดไหม ก็คือเราจะวางน้ำข้างบนนี้ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เอาเยอะไป เนี่ยมันคิดยากจริงเลย แอน ได้นะ ได้นะ แอน ต้องล็อกไว้ ทำที่ล็อก ทำที่ล็อกไว้ วับ แล้วล้อมาใส่ เอาล้อมาใส่ นี้ใช่ไหม แล้วก็ลาก ลากยาวไป ลากยาวไป โป๊ะ ติด เฮ้ย ข้างล่าง แล้วก็นะ ปึ๊บ เราต้องต่อข้างล่างเพิ่มใช่ไหม คือต่อให้ยาวไปอีก ก่อนกัน ต่อ ต่อมาทางนี้ มาทางนี้ แล้วก็โชะ เอ๊ะ แล้วทำไมตรงกลางมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น โชะ เออ จะได้ไม่เห็น สวยพี่สวย คือลองเอาน้ำมาใส่ดีไหม ว่ามันใส่ได้ไหม เอานี่ออกไปก่อน ปืนฉีดน้ำอยู่ไหนครับ ปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำของผม เบอร์หก ไหน ดูซิ ว่าวางได้ไหม ถ้าทางจะไม่ได้แฮะ เอาแล้วไง ว้าว ว้าว แย่แล้ว ว้าว แย่แล้วไม่ได้ครับ ทำอลังการงานสร้างเกินไป เครื่อง อ้าว แล้วออก ออกได้ปะเนี่ย ลงมาแล้วออกได้ปะเนี่ย งานงอก งอกจริงๆด้วย เข้ามาแล้วออกไม่ได้ ซื้อ ซื้อ ใส่ไม่ได้ครับ ล่วงอีกแล้ว ใส่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม รูมันเล็กไป เอ คิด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  ล่น ล่นถอยหลังไป ตอนแรกก็ว่าจะอยู่ประมาณนี้นะ ไปไปมามาใส่ไม่ได้ครับ ถ้างั้นเราจะเอา ล่น ล่นเหล็กออกไปอีกช่องหนึ่ง อ๋อ แล้วผมทำ น้อยไปนี่ช่องต้องใหญ่ประมาณนี้ แล้วดูช่องนี้ดิ เล็กไป จริงด้วย มันใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้สี่ เราไปนับแค่สามไง ปัดโถ เออ ลื้อครับ ลื้อ ลื้อครับ ลื้อ รออะไร ลื้อสิครับ รออะไร เออ เดี๋ยวก่อนนะ ลื้อออกหมดเลย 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 เหล็กมา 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 เอ๊ะ ลื้อ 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 ลื้อเป็นใคร ลื้อมาทำไม ไหน นี่ นี่เราใช้อันนี้ต่างหากล่ะ เอาใหม่ครับ แปะใหม่ แปะเสร็จ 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 ก็เลื่อนนี้ออก เลื่อนนี้ออก ลื้อยาวเลยนะครับ เอ๊ะ หลุด อันนี้ อันนี้ต้องลื้อมา อันนี้ไว้ก่อน ลองดูก่อน โชะ เสาก็ต้องรื้อ เพราะเราต้องเป็นเสาอันนี้ เออ ชึบ โอเค รื้อนี้ออก แล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็รื้อออก รื้อออก แล้วก็ทำเสาใหม่ โอเค ต้องอันนี้ถึงจะถูกต้อง ใช่ แล้วเราก็วาง แล้วเราก็วาง อันนี้ ขึ้นมา แล้วเราก็ เอ๊ะ ถูกไหมเนี่ย ถูกไหมเนี่ย วาง วางไอ้นี่ก่อน ลองดู ลองดู ได้เถอะ เอ้ย ได้แล้วพอดี เป๊ะ เป๊ะ อ้าว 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 ติดอะไร มืดอีกแล้ว แย่แล้ว เอ๊ะ มันติดอะไรครับ เออ อย่าลื้อเร็วนัก ข้าพเจ้างง เออ เมื่อกี้เราก็วางถูกเอง ทำไม ทำไม ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ เยี่ยม เคลื่อนที่ได้แล้ว แล้วเราก็วางข้างบนขึ้นมา แล้วก็วาง แล้วก่อน เอาลึก เอาตื้น เอาแค่ไหนดี ระดับนี้เหรอ เอาลงไปอีก เอาลงไปอีก ระดับนี้ เออ เห็นหัวไหม เห็นหัว เยี่ยม กดสวิตช์ อ้าว ติดฮะ ลืมคิดถึงร่องกลางไว้เลยนะ เอ๊ะ ลืมคิดถึงร่องกลางไปเลย เฮ้ย ติดอะไรวะ แล้วกันนะ มันต้องใช้ ใช้ความคิดนิดนึง ต้องใช้ความคิดนิดนึงครับ เมื่อกี้มันติดอะไร ติดอะไรวะ ติดอันนี้ นี่ ติดอันนี้ เออ อันนี้ก็ติดอะเดะ แล้วก็ต้องเอาออก ก็ต้องเอาตรงกลางออกใช่ไหม ห้าม ตรงกลางห้ามเชื่อมใช่ไหม เออ งง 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 ง งง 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 ง นี่เลย ตรงกลาง